โอ้ย ตายแล้วพี่น้องเอ้ย จ้างให้เขามาอันนี้ให้จั่งใดจั่งมาเผาเฮือนกัน เผาที่กันวะเนี่ย เอ้า โอ้ย เบิ่งดูล่ะ เผาแล้วก็ลามดิบัดนี้ เบิ่งดู พี่น้อง มาเบิ่งเอา ให้เฮ็ดอย่างหนึ่ง บัดสิเฮ็ดอีกอย่างหนึ่ง ให้อัน ขุดร่องอัน ฝังท่อประปา ผัดไปเผาเขา เบิ่งดูล่ะ เผาเบิดท่งเบิดท่าเลย เผาทางนี้ไหม้หมดแล้ว ลามมาทางพี้เด้บัดนี้ ลามมาทางนี้ นั่นน่ะ รถเข้ามาแล้วนั่นน่ะ เขาเข้ามาทางนี้นั่นน่ะ รถลงของนั่นน่ะ นั่นน่ะ ก็เข้ามาแล้วนั่นน่ะ รถก็สิมาลงของบัดนี้ เอ้า พู้นน่ะ โอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ย หมดเลยบัดนี้ มันก็สิลามไปแต่ว่าสุดพู้นแหละมั้ง มันก็จะต้องลามไปยันนู่นเลยมั้งเนี่ย มันจะ โอ้ ตาย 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 พี่น้อง เบิ่งเนี่ย โอ้ยเนาะ หมดเลย ไหม้
เดิน มึงเดินไปถึงไหนเมื่อกี้
ให้เฮ็ดอย่างไปสึกไปเฮ็ดอย่าง โอ้ยเนาะ พู้นน่ะ ตั้งแต่พู้นน่ะ ไหม้มาแต่พู้นน่ะ เผา แล้วทำไมต้องเผาด้วย ตอนแรกทำไมต้องเผา โอ้ย ตาย โอ้ย แค่ให้ขุดอันวางท่อซื่อๆ สิไปเผาเฮ็ดหยัง มึงดูล่ะ พู้นน่ะ เผามาแต่พู้นน่ะ นี่ เผามานี่ มานี่ นั่น พู้นน่ะ โอ้ย มันจะข้ามทางแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะ ข้ามแล้วนั่นน่ะ หญ้าตรงนั้นน่ะ โดนเผาไปแล้วน่ะ เฮ้ย ละนายเด้บาดนี่ แนวใดน้อ เตียนเลยลอง เผาลองเขาเตียนเลยนะ บ่ทางคุณยังลุกอยู่คุณเห็นบ่ลุกยังแห้งเลยทางคุณเห็นบ่ เห็นบ่คุณ ยังลุกอยู่เห็นมัน
ตอนแรกมันดับไปแล้วครับ
น่ะ นู่นยังลุกอยู่คุณเห็นบ่น่ะ เห็นบ่น่ะ เห็นบ่น่ะลุกแวบๆอยู่น่ะ โอ้ยเนาะ โอ้ย รถจะมาลงของนะนั่นน่ะ
ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้แล้วมันจะดับแล้ว พอลมกระตุกจะเปาะรูอะ
เจาะรูสามรูแล้วเดี๋ยวหันมา
โอ้ย ลุกไปหอดคุณละ
โอ้ฟ้า
มันก็จะไปเรื่อยนะนั่นน่ะ
มันก็ไป
ไอเด็กสองคนไปกักตรงไหนไม่รู้
มันไปดักหน้ามันนู่นไว้อะบอกให้ไปดักโน้นมันจะมาดับนี้ดับไม่ทันแล้วดับนี้ดับไม่ไหว
พูดนู่นนะเด็ก เวลา
หมดแล้ว
ไอ้นี่แล้วใจเย็น มันจะได้
น้ำราดไว้แล้วคุกกระลวงให้ต้อยไว้ก่อน
ขอ3 โมงครึ่ง
ตรงนี้น่ะมันยังไม่ดับดีนะลุง
อีกจะเด้
เนี่ยลุง
หนึ่งสองเมื่อกี้
ตรงนี้มันยังดับไม่ดีนะเนี่ย
อ๋อนี่ไม่ลุกแล้วครับ
ไม่ลุกแล้วล่ะ
เอาดูแล้ว
เดี๋ยว
เนี่
ดูไม้
ก็มอดไปเรื่อยครับ
ยมานี่เนี่ย
ขยับมาตรงไม้
แต่นู่นเลยครับข้างหน้าที่มันลามไปเรื่อย
ก็นั่นน่ะสิ
ทางนี้เดี๋ยวมันกระดับแล้วมันไม่มีอะไรแล้วลุกแล้ว
ตรงนี้ยังไม่ดับนะลุงเนี่ยระวังนะเนี่ย
ไอ้นี่อ๋อมุมเนี้ย
เนี่ยมุมเนี่ย
เดี๋ยวมันกระแลบลามมาจนหมดละ
จะโดนต้นอ้วต้นอ้อยต้นอะไรนี่ไงกลัวมันจะโดนต้นไม้เนี่ย
ต้นไม้ตายหมด มันนานแล้วมันก็ไม่มีแหละมันยุ่งตรงนี้แหละ
ลุงหวดให้หน่อยดิ
เออเอากิ่งไม้ ไล่หัวจะเหนื่อยก็ได้เหรอแล้ว ไม่ได้งานแค่มันดับไฟอย่างนี้เลย
ข่าวติดแล้วหนี เออเดี๋ยว ได้ฮะ
เราจะรีบ